ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงพาพี่น้องกลับมาเข้าป่ามาชมบอนป่าเดิมค่ะพี่น้อง บอนป่าเดิมที่ยายนงเคยมา อ่า ไอ้ถ่ายครั้งก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาชมครั้งก่อนเนาะค่ะ แต่ว่านี่บอนป่านี่นี่ มันบ่งามคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง นี่ใบมันเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวค่ะ ใบมันห่อๆเข้าไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ ใบ ใบของเขาก็จะเริ่มห่อเหี่ยวเข้าไปแล้ว เป็น เป็นกรอบเข้าไปแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะ ใบเขาจะบ่บานคือแตะกอนตอนนั้นแล้วค่ะ เนี่ย ใบแต่ละใบจะเริ่มไอ้ห่อเข้าห่อเข้าแล้วจ้ะ เพราะว่า หรือว่าเรียกว่าเป็นเอ่อหน้าหนาวเนาะ ใบเขาจะทิ้งตัวเนาะค่ะ เริ่มห่อเหี่ยวเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เริ่มเป็นห่อเข้าไปแล้วจ้ะพี่น้อง มันโกบเขาเนาะจ้ะเนาะ ภาษาอีสานว่ามันโกบใบมันโกบเนาะจ้ะ นี่ มันจะห่อตอนที่ยายนงมานะใบมันจะบานๆสวยงามมากจ้ะ แต่มาตอนนี้มาชมอีกที ใบมันกรอบเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ ใบมันห่อเหี่ยวเข้าไปแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> บางใบก็สิร่วงโรยไปแล้วพุ่นละเนระนาดอยู่พุ่นค่ะพี่น้องพุ่น เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าก็พุ่นไอ้ผักต่างๆผักอื่นนี่ใบใบใบไม้ก็เริ่มสิห่อเหี่ยวร่วงโรยไปแล้วคือกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอากาศหนาวค่ะพี่น้อง นี่ใบบอนมันก็ใบบางๆเนาะค่ะเนาะ มันก็จะห่อเข้าไปเนาะจ้ะ อากาศหนาว อันนี้ไข่อยู่จ้ะนี่นี่พันธุ์นี่ออกมาใหม่นี่นี่นี่แดงๆหงหยกนี่นี่เห็นบ่ค่ะ นี่มีใบใบใหม่ออกมาอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่เพิ่งออกมาใหม่ได้จ้ะนี่ สีแดงๆหงหยกนี่ค่ะ แต่ว่าพวกนี้นี่มีแต่ใบห่อๆเขาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เป็นโกบเข้าไปโกบเข้าไปแล้ว ตอนนั้นที่ยายนงมาถ่ายนะงามงามนะคะพี่น้อง จ้ะมีแต่ใบบานๆสีสวย แต่ตอนนี้เป็นเฉาๆลงไปแล้วจ้ะพี่น้องนะใบก็เริ่มทิ้งไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศมันเย็นเนาะค่ะ อากาศทางนี้มันเริ่มเย็นเข้าไปแล้ว นี่หลังปีใหม่นี้หิมะก็จะตกแล้วนะคะพี่น้อง แล้วบอนก็จะไม่อยู่แบบนี้แล้วค่ะ ป่าบอนก็จะทิ้งลงพื้นระเนระนาดไปทุกใบแล้ว แล้วก็จะมีแต่เหลือแต่หัวอยู่ใต้ดินค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ปีหน้าก็จะออกมาใหม่อีกทีเนาะค่ะ เพราะว่า อ่าเขาปลูกไว้ตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ น่าจะมีคนปลูกนั่นแหละค่ะ หรือว่าจะมีหรือว่าเขาจะออกตามธรรมชาติของทุกของเขาทุกปีก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นไหมคะ ใบของเขาก็จะเริ่มห่อเหี่ยวกบเข้าไปแล้วจ้าพี่น้อง นะคะใบเหลืองเราก็มีจ้า อู้แต่เล็บโตนสาดเนาะอากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้อง เหี่ยวเข้าไปแล้วจ้า <laughs> แต่ว่าก็หลงเหลือความงามไว้ให้ชมได้อยู่จ้าพี่น้องก็ยังโอเคอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายนงมามามาเบิ่งอีกเทื่อนึงนึกว่าเอออากาศหนาวนี่ใบ บอนนี่เขาจะเป็นยังไงเนาะก็เลยมากลับมาดูอีกทีเนาะค่ะ ก็อยู่ในสภาพ อ่าโอเคอยู่นะคะพี่น้องแต่เดือนหน้านี้ไม่แน่ใจค่ะเดือนหน้าเนี่ยหลังปีใหม่น่าจะ เขาน่าจะ ลาบลงกับพื้นให้หมด <laughs> เพราะว่ามันเย็นจัดเนาะจัดหลังปีใหม่นะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับการที่มารับชมด้วยกันค่ะพี่น้องพาพี่น้องเขาป่ามาชมบอนป่าเก้าจ้า ขอบคุณจ้า